โฉมหน้าผู้กุมความลับตัวจริงแอฟ ทักษอรทำนางเอกยกมือไหว้กลางรายการ ยกมือไหว้กลางรายการโฉมหน้าผู้กุมความลับตัวจริงของแอฟ ทักษอรโดนแซวกันหนักมากสำหรับแอฟ ทักษอรหลังจากพระเอกหนุ่มรุ่นน้องนนกุลออกมายอมรับว่าจีบสาวแอฟและกำลังคุยอยู่ แต่ยังไม่ถึงขั้นสถานะแฟน แต่เมื่อไหร่ที่เป็นแฟนก็ติดจรวดเป็นภรรยาเลย กลัวสาวแอฟไม่รอ งานนี้ทางด้านโพลิพัทจัดให้ได้เปิดโมเมนต์เอ็นดูแม่แอฟเมื่อโดนทีมงานในสตูดิโอแซวหนักถามจี้ว่าอะไรเร็วกว่าจรวด จนแม่แอฟต้องหันไปให้พ่อหนุ่มช่วย พ่อหนุ่มก็ถามกลับว่าจะแต่งจริงหรอ แต่งจริงป่ะเนี่ย แม่แอฟถึงกับบอกว่าแอฟขอให้พ่อช่วยแอฟนะ ไม่ได้ให้ช่วยซ้ำ นอกจากนี้แม่แอฟก็ได้บอกพ่อหนุ่มว่าขอบคุณนะคะพ่อผู้กุมความลับ และยกมือไหว้พ่อหนุ่ม พอถามแม่แอฟต่อว่ามีสถานะหรือยัง แม่แอฟก็เขินและบอกว่ามีอะไรถามพ่อเลยค่ะ